ซ้าย ซ้ายสวนสี ปล่อยลงไปครับ ปล่อยลงไปช้าๆครับ นายท่าเรือ ฝีพายเรือคนบ้านเราทั้งนั้นเอาพอ อีกเดียว พอพอพอ ค้ำไว้ค้ำไว้ เรียบร้อยครับสนามพร้อม สมุทรปราการหรือสวนศรีดูกันเอาเอง
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพมาติดตามเรือคู่แรกในสายกอประเภทประชาชนทั่วไป ประชาชนทั่วไปเอาละเว้ยพรสุรวัฒนาไข่ทองสวนศรีฝีพายชั้นดีจากโรงเรียนสวนศรีพบกับบางมะพร้าวที่รักอบตบางมะพร้าววัดนาธิการามสมุทรฝีพายดีจากสมุทรปราการสมุทรปราการเจอกับสวนศรีสวนศรีเจอสมุทรปราการเอาละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังจิกหนีไม่ออกกันทีเดียวยังจิกหนียังไม่ออกกันทีเดียวประมาณครึ่งชั่วโขน
เอาละครับประมาณครึ่งชั่วโขนพรณพัฒน์แอนสวนศรีหรือว่าไข่ทองโดนนี้ยังคุมสถานการณ์ได้พี่น้องชาวสมุทรปราการในนามของบางมะพร้าวที่รักตื่นขึ้นคอแล้วตื่นขึ้นคอแล้วเด็กชุดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเด็กชุดนี้ไม่ใช่ธรรมดาสวนศรีแอนพรณพัฒน์ต้องดูกันผ่านหลักที่สามไปยังอยู่ดีเสมอเสมอครับ
เอาละครับเรามาติดตามดูเรือคู่นี้ให้มันรู้เรื่องทันทีว่าสมุทรปราการหรือว่าเจอกับสมุทรดินสอจากหลังสวนน่าดูแล้วครับน่าดูแล้วละครับสวนศรีนภัสราเอาเลยเว้ยทั้งคู่จีบีตามติดกันมาสมุทรปราการแยกไม่ออกแล้วแหละครับบางพร้าวที่รักเริ่มจะหนีไม่ได้เริ่มจะหนีไม่ได้สวนศรีนภัสราเอาเลยเว้ยไล่จี้ตามกันมาสมุทรปราการสมุทรดินสอเล่นเลยเว้
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อทั้งคู่ครับกอดคอไปพร้อมๆกันพรณภัสราไข่ทองครับพ้อแดงกับสวนศรีบางพร้าวที่รักบางมะพร้าวในเที่ยวนี้สมุทรปราการและเลยเริ่มจะทิ้งพายทั้งคู่ครับคู่เปิดสนามกอดคอไปพร้อมๆกันเปิดสนาม
ย
open นายหัวทางด้านซ้ายคลานออกโขนพ้อแดงไข่ทองออกโขนและแล้วบางพร้าวออกโขนแล้วก็คว้า ว้า รอผลจากคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำสายให้กับเรือพรณภัสราไข่ทองจากสวนศรีวิทยาครับ
The winner is Panapasara Kai Tong สวนศรีวิทยา School
ครับ
on the left. Thank you.
ครับ